ครับผมวันนี้ก็จะไปไทยแลนด์วันนี้ก็อยู่กับเรนโบ เฟนกับผองเพื่อนของเขานั่นเอง ถือว่าเราคลิปเร็วนะคราวนี้ โอ้ ทำไมต้องใครวะเนี่ยเมื่อกี้เขาทำ ไม่นะผมล้ม เอ้ยเอาเพื่อน ไม่ เพื่อนเขาไปลมแดดแล้วตายแล้วเอาอยู่เหรอ welcome welcome บาบาบา ท่านต้องการให้คุณช่วย เออ ไม่ให้ช่วย ไม่ช่วยครับ ไม่ช่วยครับโม ไม่ช่วยครับ ผมไม่ช่วยคุณครับ อะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่ อ้าวกล่องหาย บล็อกของฉันตกลงมา ก็นั่นนะทุกคนยุนอยู่ตรงนั้นโอ้ตาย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  หาเองก็ไม่ได้ ไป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 ดูอ่ะโอเคผมย่องไง ไปหาของให้มันกัน มาดิครับเรนโบว์เฟนออกมาก็ออกมาเลยตอนนี้ ไม่ต้องเอามาให้เหนื่อย เอาแหลกตอนนี้แหลกมากทุกคน มา จะมาก็มาเรนโบว์เฟน มาไอบูฮะมาครับมาครับว่าเก่งมากอะ มาดิครับมาดิครับมันหล่อครับ ทำตามลูกศรสีฟ้ากันแล้วกัน จะมีอะไรซ่อน อยู่ก็ได้นะ เมื่อไหร่เรนโบว์ไอบูมันจะมาวะ รอนานแล้วเนี่ย มาดิครับเรนโบว์ เจอเรนแมนหน่อยเป็นไง แหกกด เขาให้เดินไปเขาลูกศรเขาไปเดินไปทางซ้ายแต่ไปทางขวา ไปข้างหน้าแต่ไปข้างหลังคุณเนี่ยแหละ แหกกดดีนี่ อย่าแบบย่อยเอ๊ะ เอ๊ะนี่มันที่ไหนกัน หืม เรนโบว์เฟนไม่กินอาหารเหรอ นี่มันที่ไหนเอาเอ้ยเขาไม่ได้ ไม่อะไปดูดีกว่า โว้ backroom หรือไงวะ backroom หรือไง เอ๊ะมันต้องมีอะไรแน่ทุกคนตรงนี้ ว้าว ว้าว เจ๋งดีนี่ หวังว่าไอ้บูมันจะไม่มาโผล่ตอนนี้นะ ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเพื่อน ไม่ใช่ว่าเรนโบว์เฟนมัน jump scare แล้วตอนนี้นะ เออ เอ้าตกใจหมดเลย ว่าดีเพื่อนไฮ มันเล่าแก อยู่หรือเปล่า โอเคปลอดภัย เสียงประตูดูน่าไม่น่าไว้ใจมาก เอา เดี๋ยวก่อน ทุกคนเดี๋ยวจบคลิปแป๊บนึงนะ